สวัสดีครับผมพ้อกับบ่าวเอกคนนอนนาครับผม โดนละที่บ่ได้ถ่ายคลิปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งครับผม บรรยากาศฝนตกรินครับผม มื้อนี้เป็นวันหยุดปีใหม่ครับผมพาเบิ่งฟอร์ดครับผม รถไถฟอร์ดรุ่นเก่าครับผม บรรยากาศฝนตกรินครับผม ตอนเช้าประเทศอิสราเอลครับผม มาเบิ่งฟอร์ดรุ่นเก่าครับผม ผมมาแต่กี้มันเป็นสีแดงครับผม บัดนี้มันเสียครับผม เอาไปซ่อมมาเฮ็ดสีมาใหม่ครับผม เป็นรถนายจ้างครับผม แต่ก่อนเป็นสีแดงครับผม เอาไปซ่อมเฮ็ดสีเก็บสีมาใหม่ครับผม <coughs> เป็นฟอร์ด สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับผม เก็บสีเก็บรายละเอียดมาใหม่ครับผม ทำเครื่องมาใหม่ครับผม น่าสิเก่าเติบครับรุ่นนี้ น่าสิหลายปีครับ รุ่นคุณปู่พู้นล่ะครับ ช่วงท้ายเพิ่นก็สิ เป็นลักษณะนี้แหละครับ ล้อก็ เก็บสีมาได้สวยอยู่ครับผม บ่ต่ำกว่าสามสิบปีครับผม ยี่สิบสามสิบปีครับ ปัดยังเป็นรุ่นเก่าครับผม อนุรักษ์ของเก่าครับผม เดี๋ยวเบิ่งทางหน้าครับผม สวยๆครับผม